แกะอัลบั้ม LALISA ของลิซ่า blackpink นะคะ สวยมาก แบบไม่ไหวแล้วเหลือนี้คือ Golden Ticket เฮ้ย ได้การ์ดสีทองอีกอันหนึ่งแล้ว ใน eBay อ่ะเขาขายกัน 5,800 และแล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะหลังจากการรอคอยมานานมากกว่า 6 เดือนค่ะทุกคน นั่นก็คือการที่เราจะได้มาแกะอัลบั้ม LALISA ของลิซ่า blackpink นะคะ อยากจะบอกว่ามันอัดอั้นตันใจมาก เพราะว่าสั่งโคตรนาน สั่งแบบ 26 27 เดือน 8 ของปี 2021 ปัจจุบันวันนี้ก็คือ มีนามาแล้วนะคะ เดือนมีนาแล้วนะคะ เพิ่งจะได้ของมาค่ะทุกคน คืออยากจะกรี๊ดมากว่ามันนานมาก ไม่เคย pre-order อะไรที่ ใช้เวลาโคตรนานคนทวงเยอะมากแบบทวงเหมือนน้อยใจอะพี่ส้มจะไม่แกะอัลบั้มลิซ่าเลยเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบหนูพี่ซื้อแล้วลูกแต่ว่าของมันไม่มาสักทีจริงๆ วันนี้มาแล้วนะคะ เป็นของที่แบบ รอคอย มากๆ ตอนแรกตั้งใจจะชวนทัพทีมมา ลองโทรชวนมนุษย์ผู้นี้มาแกะกับเราดีกว่านะคะว่าเขาจะมาไหมฮัลโหล อยู่ไหนคะ จริงเหรอ จะชวนมาเปิดกล่องลิซ่า blackpink ซะหน่อย ไม่เป็นไรถ้างั้น ดูแลคุณเอกไปก่อน เอกพานุก็คือตกบันได ปัจจุบันอยู่โรงพยาบาลนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะ อ๋อ ไม่ใช่แค่นี้ เรามีอีกแป๊บนึง คือเรามีอันนี้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นอัลบั้ม LALISA เนี่ยแหละ แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่ได้สั่งมาจาก YG อันนี้ก็คือน้องแบงค์ is Banky อ่ะ ก็คือต้นสังกัดเขาอ่ะเขาทำนำเข้าสิ่งนี้แล้วสามารถซื้อได้เลย แต่คือเราดันสั่งอันนี้ไปแล้ว เราก็เลยไม่ได้สั่งกับทาง Star Hunter ไปอะไรเงี้ย แต่ว่าแบงก์ก็คือใจดีมากแบ่งมาให้เรา 2 อันก่อน แบบตอนแรกนางก็คิดว่าเผื่อเราอยากจะแกะก่อนเลย แต่เราก็รู้สึกว่าโอ๊ยไหนๆถ้าแบบมันได้มาเราได้รวมๆเปิดเยอะๆน่าจะสนุกกว่า แล้วก็เลยเก็บมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะสำหรับ2แผ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะไปพร้อมกันเลย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเอาของทุกอย่างในกล่องนี้นะคะ ออกมาเรียงก่อนดีกว่าว่าเราอะซื้ออะไรมาบ้าง เพราะว่าจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะว่าซื้อมาอะไรจำนวนเท่าไหร่นะคะ นี่เดี๋ยวเรียงก่อนเลย โอ้ยตื่นเต้นที่สุดในชีวิตละ ไม่เคยเปิดอัลบั้มใครแล้วตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อน สวยมาก vinyl สวยมาก โอ้ my god สวย อ่ะไม่พอมีนี่อีก คือที่นานนะนานเพราะว่า vinyl เลยค่ะ คือเราก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้มาก่อนว่า อ๋อ มันต้องสั่งแยกออเดอร์ ถ้าเกิดแบบอยากจะได้ของแบบอัลบั้มก่อนเลย ก็จะต้องแยก vinyl ออกไปอีกออเดอร์หนึ่งเพราะ vinyl ใช้เวลานาน พยายามจะส่งข้อความไปเจรจากับเขาอยู่เสมอว่าส่งอัลบั้มมาก่อนได้ไหม vinyl เดี๋ยวเราจ่ายค่าส่งเพิ่มเองก็ได้นั่นนี่ก็คือไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียก เราก็เลยทำมันก็เลยทำให้เราต้องรอแบบนานมากกว่า 6 เดือนขนาดนี้อัลบั้มเค ดนะคะ อย่างหนึ่งซึ่งเราไม่รู้นะว่าอัปเดตนะปัจจุบันจริง ๆ แล้วมันครบหรือยังคือลิซ่าเนี่ย เขาได้ ปล่อยอัลบั้ม LALISA นี้ออกมาใช่ไหมแล้วเขามี Golden Ticket ทั่วโลกเนี่ยนะ คือขายเป็นล้านแผ่นอะทั่วโลกมี Golden Ticket เพียงแค่ 50 อันเท่านั้นทั่วโลก ถ้าเกิดว่า มันซ่อนอยู่ในหนึ่งในเนี้ย ก็คือแปลว่าแต้มบุญในชีวิตนี้คือหมดแล้วแน่ๆ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยปะแล้วถ้าเกิดได้อี Golden Ticket อันนี้มา ก็คือเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้เสื้อเป็นเสื้อมัดย้อมที่ลิซ่าเขาทำเองกับมือเพื่อแฟนคลับของเขาแบบ 50 คนอันนั้นน่ะ แล้วคือเราอะอยากได้มากเลยเว้ย แต่คือเราก็พยายามที่จะลอง search ดูเหมือนกันนะว่า แต่ละประเทศมันมีแบบประเทศไหนออกแล้วบ้างอะไรเงี้ย มีประเทศไหนได้แล้วบ้าง แล้วเราอะตามหายากมาก หมายถึงว่าเหมือนคนอาจจะไม่ค่อยออกมาเปิดเผยมั้งว่าได้หรือไม่ได้หรืออะไรเงี้ย เราก็เลยไม่มั่นใจว่าในไทยมีใครที่เปิดได้ Golden Ticket บ้างหรือยัง แอบคาดหวังว่าจะยังไม่ได้แล้วแบบบังเอิญอยู่ที่เรา <laughs> ก็อยากได้ Golden Ticket ก็หวังว่ามันจะอยู่ในนี้ ถ้ามันอยู่ก็คือจะทำบุญ9วัดเลยอะคือถ้ามันได้จริงๆ คือมันยิ่งกว่าถูกหวยอะเออ สิ่งที่เรามีนะปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัว LALISA นะคะ สีทองนะคะ ตัวนี้ก็จะมี 6 แผ่นด้วยกัน ฝั่งสีดำมี 6 แผ่น มี kit 1 อันนะคะ แล้วก็มี vinyl ที่สวยมากๆนะคะ อยู่ตรงนี้ 1 อันด้วยเช่นกัน แล้วก็จะมีบรรดาของแถมนะคะ อันนี้คือส้มมาสั่งมาจาก YG Select TH นะคะ ก็คือเป็นของไทยเลยนะคะ เขาบอกว่าเหมือนการ์ดที่เป็นของแถมอ่ะจะได้เป็นลายมือลิซ่าแบบภาษาไทยก็คือเขียนเป็นภาษาไทย แต่ถ้าเกิดว่าสั่งมาจาก YG Select ที่มันเป็นเหมือนของอังกฤษแบบหมายถึงว่าภาษาอังกฤษ ก็คือจะเป็นการ์ดขอบคุณที่เป็นปริ้นลิซ่าแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าลิซ่าเป็นคนไทย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราได้ที่มันเป็นแบบลายมือน้องเป็นแบบภาษาไทยก็น่าจะดู Exclusive ดีในความแบบน้องเป็นคนไทยอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจสั่งมาจากของไทยแลนด์นั่นเองนะคะ มีความใสๆแล้วก็เอาไปแบบว่าเก็บสะสมได้นะคะ เข้ากรุเข้าแบบว่าแฟ้มได้ดูก่อนเอ้ยนี่ไง มีอันเนี้ยที่ไม่ซ้ำอันอื่นเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ เป็นรูปหน้าลิซ่าอันนี้หมดเลยเนี่ยน้องเขาก็เขียนว่า Dear Blink in Thailand ขอบคุณมากๆนะคะ เอ้ยไม่เหมือนจริงด้วย นี่ไง แต่คือที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะ ก็คืออันอื่นอ่ะเหมือนกันหมดเลย เท่ากับว่าเรามีไม่ซ้ำแค่ 2 เซตนี้นะคะ ที่เหลือคือซ้ำหมดเลยแล้วก็ได้ standee มาด้วยนะคะ 2 อันซ้ำกันเลย อุ้ยแล้วก็มีลายเซ็นของลิซ่าด้วยนะคะโคตรเท่เลยจ้า ถ้ามันมีไฟมันจะแบบยิ่งเท่ไปกันใหญ่ ก็น้องก็จะได้ไปอยู่ในตู้ชั้นวางแบบความเป็นติ่ง Blink ของเรานะคะ เอาล่ะ อันแรกที่เราจะมาเปิดกันนะคะ ขออนุญาตเปิดน้อง kit อันเล็กอันนี้ก่อนเลยละกันนะคะ ก็ล่าสุดแล้วว่าอย่างตอนของโรเซ่อะเราอะทำการ trade รูปแล้วก็ได้ครบ ใช้คำว่าได้ครบทุกอันแบบไม่ซ้ำมาแล้วเรียบร้อยโอ้ texture ของกล่องก็คือดีมากนะคะ มีความแบบหนืดอะเราชอบ texture กล่องที่มันมีความ หนืดๆแบบนี้มากๆนะคะ นี่ข้างในกล่อง kit นะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเป็น Griptok นะคะ ตัว L หรือว่ามาจากชื่อของ LALISA นั่นเองนะคะ เป็นแบบสีทองดำคงทำได้แค่เก็บไว้นะคะ คล้ายๆกับตัว pin เข็มกลัดของโรเซ่ก็คือไม่กล้าใช้เหมือนกัน ก็คือมิวเก็บไว้เท่านั้นนะคะโพลารอยด์ที่เราได้นะคะ เป็นรูปนี้ค่ะ อันนี้เราก็ไม่มั่นใจว่าแต่ละอันเนี่ยจะมีซ้ำไม่ซ้ำกี่อัน สิ่งที่อยู่ใน kit นะคะ ก็จะเป็นพวกรูปโปสการ์ดต่างๆนะคะ อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าทุกอันจะไม่เชิงสุ่มนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบเซตเดียวเดียวกันหมดเลยนะคะ ซึ่งมีรูปให้เยอะมากๆ เยอะมาก แล้วก็คือสวยทุกรูป อย่างที่เราทราบกันดีในความ fierce นะคะ ของ LALISA ความปังใดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปซึ่งเยอะมากๆ อุ้ยรูปนี้สวยมาก อุ้ยอันนี้เพิ่งเคยเห็นชุดสีเขียว My God ยอมใจแบบ makeup artist นะเขาแบบเขาดู create ดีมากเลยอะอ่ะ แล้วก็เป็นบัตรนะคะ แบบพวกเครดิตนะคะ เนื้อเพลงนะคะ ซึ่งอัลบั้มนี้ก็คือมี 2 เพลงนะคะ มี I came here to drop some money กับ LALISA นะคะ แล้วก็จะมีเจ้าตัว kit ตัวนี้ที่เราสามารถเอาไปต่อกับแอปพลิเคชันในมือถือได้นะคะ อย่างที่เราเคยเปิดกันมาแล้ว โอเค อันนี้คืออันแรกนะคะ มาลุ้น Golden Ticket กันดีกว่าค่ะ texture เดียวกันกับตัว kit เลยอันนี้ โอ้ย ชอบ ชอบอะไรที่มันแบบด้านๆแบบเนี้ยทาดามเปิดออกมาเป็นตัว L จังซี่ แล้วก็เป็นหน้า LALISA ทาดาม เป็น photobook นะคะ <gasps> สวย สวย สวยจนต้องแบบถอนหายใจออกมา สวยมาก แบบไม่ไหวแล้ว อัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกของส้มมารีจะปล่อยในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ อาจจะไม่ได้อลังการแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็เป็นอัลบั้มที่เรียกว่าเราก็ต้องมีความภาคภูมิใจ แล้วก็อยากนำเสนอเผื่อใครแบบอยากจะแบบว่าซื้อไปเปิดแบบเราบ้างก็ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วก็ต้องขายตั้งแต่ปีที่แล้ว ถ่ายรูปทำทุกอย่างเสร็จตั้งแต่มีนาปี 2021 นะคะ แต่ว่าได้ขายตอนพฤษภา 2022 เลื่อนมาเยอะกว่าจะได้ขายจริงอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปเรามาดูสิ่งที่เราจะมาลุ้นกันดีกว่าค่ะ เน่โพลารอยใบแรกที่เราได้นะจากอัลบั้มนี้นะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาวางนะคะ ว่าเราจะมีอะไรซ้ำไม่ซ้ำยังไงบ้าง แล้วก็มีน้องอันนี้เหมือนกัน แผ่นเนื้อเพลงนะคะ LALISA นะ แล้วก็ มันนี่โปสเตอร์ อันนี้นะ มีสองฝั่งนะคะ เย่นี่ก็จะเป็น edition สีดำนะคะ แล้วก็แผ่นนะคะก็จะเป็นสีดำทอง แผ่นแรกมาไม่มี Golden Ticket ล่าสุดเห็นนี่ ใครนะคิมเบอรี่ ไปงาน Dior แล้วเจอจีซูแล้วก็ได้พูดคุยกับจีซูด้วย แล้วเราก็แบบทำไมโชคดีขนาดนี้อะค่ะต้องทำบุญขนาดไหนเนาะอ่ะ เฮ้ยทำไมได้ของไม่เหมือนกันอ่ะ อ้าว ได้ของไม่เหมือนกันจริง อันเมื่อกี้ของหายไปอันนึง แผ่นแรกคือมาจาก East Banky
อ๋อ
เดี๋ยวเราลองเปิดสีทองว่ามันไอ้นี่ป่ะ เฮ้ย แต่มันก็ควรจะต้องมีป่ะวะ แต่ว่าแผ่นนี้มีเป็นรูปแบบขนาด4x6 แบบนี้ด้วยนะคะโพลารอยไม่ซ้ำอันนี้นะคะ ไม่ซ้ำนะคะ แต่อันนี้ซ้ำค่ะพาดามซ้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ แผ่นที่ 2 ก็ยังไม่ได้ Golden Ticket นะคะ ลุ้นค่ะ กล่องที่ 3 Golden Ticket ที่ฉันใฝ่หา มาแล้วลูกจ้าเจ้า Golden ไม่มาสักที รูปเดิมอ่ะ ซ้ำอ่ะ เอ้าทำไมได้ของเพิ่มมาอีกแล้วอ่ะ ได้อันนี้เพิ่มมาค่ะทุกคน แล้วมันไม่เหมือนกันกับอันนี้ว่ะ คืออันเนี้ยเห็นปะอันนี้คืออันที่ปกติเราได้เนาะ ก็คือข้างหลังเป็นอย่างงี้ เป็นแบบตัว L สี เงินนะคะ อันนี้รูปซ้ำแต่อันเนี้ยเพิ่มมาเป็นตัว L สีทอง แล้วก็กระดาษก็ไม่เหมือนกัน texture ไม่เหมือนกัน ข้างหลังเป็นสีทอง อันนี้มีความพิเศษอะไรหรือเปล่า พยายามจะคิดว่าตัวเองได้อะไรพิเศษตลอดเวลา เฮ้ย ทำไมของมันไม่เหมือนเดิมสักรอบเลยอ่ะอุ๊ยยากแล้วอ่ะ
โปสเตอร์เหมือนกันหมด
โปสเตอร์เหมือนกันหมด ได้รูปเดียวกัน ไปต่อค่ะ เราก็เฝ้ารอวันที่ blackpink จะ comeback นะคะ เออเขาปล่อยเพลงกันปีนึงน้อยมากเลยอะต่อไปค่ะ นี่คือแผ่นที่ 4 ของเราแล้วนะ เราคือสรุปคือรูปเนี้ยมันจะเป็นรูปเดียวตลอดไปเลยเหรอ ก็อันนี้ก็ซ้ำอีกแล้วอะอุ้ยแต่อันนี้ไม่ซ้ำ นี่ สั่งมาก็ไม่ได้เยอะนะทำไมมันซ้ำแหลกขนาดนี้ทำไมอะ เหลือนี่คือ golden ticket ไม่ใช่หรอก เอาล่ะ สีดำเราเหลือแค่ 2 กล่องแล้วนะทุกคน ตอนที่สั่งของโรเซ่มาก็ไม่ค่อยแบบหมายถึงว่าของที่ได้ไม่ค่อยซ้ำอ่ะ ก็เลยแบบ trade ได้ง่ายมากในการที่แป๊บเดียวได้ครบ 20 อันอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย
ถือว่ารูปแจกนะ
หรืออันนี้มันคือรูปเดียวจริง ๆ วะ อันนี้ก็ซ้ำอีกแล้วอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็ซ้ำเหมือนเดิม อันสุดท้ายของสีดำแล้วค่ะ 6 เดือนที่ฉันรอมา คือถ้ามันจะมีมันก็คงมีนานแล้วล่ะ การขอตอนนี้มันไม่ทำให้อยู่ดีมีปาฏิหาริย์แล้วอยู่ดีมันจะปึ้งขึ้นมาหรอกนะ แต่ก็ขอมูนิดหน่อย
รูปแจกแหละเนี่ยนะ
พออันนี้คือรูปซ้ำแหละ เยอะมากเลยทุกคนรูปเนี้ย แล้วคือยังไงเนี่ย มีไม่ซ้ำอยู่แค่เนี้ย แต่นี่คือซ้ำหมดเลยอะแล้วก็อันเนี้ยก็กลับมาซ้ำแล้ว สรุปกล่องสีดำของเรานะคะ เปิดมาแล้ว 6 กล่อง ไม่มี Golden Ticket อย่างที่ทุกคนได้เห็นอยู่แล้วนะคะสำหรับรูปโปสการ์ดอันเนี้ย ที่เป็นแบบขนาดโปสการ์ดนะคะ ก็คือซ้ำหมดเลย ก็เลยไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วมันคือแบบสมมติว่า edition สีดำเป็นรูปนี้แล้วสีทองเป็นอีกรูปนึงแต่เป็นรูปเดียวกันหมดเลย หรือว่าโชคร้ายจริง ๆ มันสุ่มแล้วคือได้อันเดียวกันหมดอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือไม่มั่นใจจริง ๆสำหรับรูปอันนี้จากทั้งหมด 6 อันก็คือได้มาอยู่ 2 รูปนะคะ ซ้ำแหลกมากทั้งที่จริง ๆ มันต้องสุ่ม แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะมีแค่ 2 รูปที่ไม่ซ้ำหรือเปล่า อันนี้อาจจะเรียกว่าอาจจะได้ครบแล้วก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำการบ้านก่อนในส่วนของอันนี้ ส่วนน้องคนนี้ก็ได้เนี่ยเท่าที่เห็นว่ามันไม่ซ้ำอยู่เท่านี้จริงๆ แต่อันที่แปลกที่สุดคืออันนี้ค่ะ ที่ยังคงสงสัยอยู่เดี๋ยวให้อิงลองหาดู โอเคเรามา move on ไปสู่น้องสีทองกันบ้างดีกว่านะคะ texture ของกล่องเป็นคนละแบบ ก็จะเป็นดูเป็นกระดาษแบบปกตินะคะ แต่ข้อดีของมันก็คือไม่เปื้อนนะคะ รูปข้างในนะคะ นี่ photobook มาก็คือแตกต่างเลย นี่ก็จะเป็นธีมแบบสีม่วงๆ มีความฮารุฮารา เรามาดู photobook กันไอยา มีความแบบอยู่ในปาร์ตี้ Hot Young กับ Fire มีความร้อนแรง เซ็กซี่ ด้วยการเล่นสีและใดๆอะไรเงี้ย มีความร้อนแรงหน่อยนะสำหรับอันนี้ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะมีความแบบเล่นสีบ้าง มีความแบบสีร้อนมาผสมบ้างนะคะ ตามสไตล์ YG สวยมาก ฉันได้สิ่งอื่นที่มันไม่ซ้ำบ้างแล้วล่ะเนาะ ก็โอเค อันนี้วางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ โอเค ไม่ซ้ำแหละ อันนี้เหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบเครดิตแล้วก็เนื้อเพลงนะคะ LALISA กับมันนี่นะคะ โปสเตอร์ที่ได้นะคะ ก็คือจะเป็นนี้นะคะ เป็นแบบแนวนอนแบบนี้อันหนึ่งนะคะ สีแดงนะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันม่วงๆแดงๆนะคะ นี่เป็นแนวตั้ง ขายาวมากลูก ขอได้ไหมคะ อยากได้ขา แล้วก็ตัวแผ่นนะคะ อันสีดำก็จะเป็นแบบสีดำสลับทองเนาะ อันนี้ก็คือสีทองเลยนะคะ ก็จะเป็นสีทอง เป็นแบบเฉดของสีทอง ก็ดูฮารุฮาราสำหรับอันนี้นะ มา เรามาลุ้น 5 นี้กันดีกว่า ว่าจะมีดวงไหม Golden Ticket เนี่ย ซ้ำค่ะ เปิดมาก็ซ้ำเลย แต่ว่าอันนี้ไม่ซ้ำค่ะอันนี้ไม่ซ้ำ เอาล่ะ หลังจากที่เราลองหาข้อมูลดูนะคะ ว่าของในนี้จะมีอะไรบ้าง มี Lyric Paper โอเค มีแล้วเนาะ แล้วก็ Random Photo Card เนี่ย มีทั้งหมด 4 แบบ แปลว่า Edition สีดำอะที่มันมีอันเนี้ยกับอันเนี้ย คือเท่ากับว่าเราได้ 2 จาก 4 มานะคะ ขาดไป 2 อัน ถึงจะไม่ซ้ำก็คือจริงๆ มีทั้งหมด 4 แบบ แต่ได้มาแค่ 2 สีทองเนี่ยคือเปิดมา 2 อันนะคะ ตอนนี้ยังซ้ำอยู่ สีทองก็จะมีอีก 4 แบบเหมือนกัน แล้วก็ Random Polaroid เนี่ย ก็ต้องมี 4 เหมือนกัน มี 4 แบบ แต่ว่าดิฉันก็คือได้มาแค่ 2 แต่ว่าสีทองเนี่ยได้มา 2 และขาดอีก 2 ถึงจะไม่ซ้ำนะคะ แล้วก็มีโปสเตอร์ คือฉันได้ Rare Gold Photocard มาอันนึงว่ะ แต่ว่าไม่ใช่ Golden Ticket ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีทั้งหมด 4 แบบเหมือนกัน แต่ไม่มีทุกกล่อง ก็คือโชคดีแล้วนะ ก็คือได้บัตรพิเศษมาแล้ว 1 อัน นี่ก็คือดิฉันได้ซ้ำมาหมดเลยนะคะ ทั้งหมด เฮ้ยแล้วเปิดสีทองมา 2 อันนะไม่มีอันนี้ด้วยอะไม่มีอันนี้มา 2 อันแล้วอะ เฮ้ยอย่าลืมไม่ซ้ำแล้วโว้ย ส่วนอันนี้ล่ะคะ ซ้ำค่ะ นี่ไงอยากไม่ซ้ำมั้งเราไม่ซ้ำแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่โก คือถ้าโกมันจะเป็นมุมเหลี่ยม เนี่ยมันจะเป็นมุมเหลี่ยม ตัวที่เป็นแบบแรต่อไป อันนี้ไม่ซ้ำ เฮ้ย สีทองโชคดีว่ะ เฮ้ย อันนี้ไม่ซ้ำเดขาดแค่อันหนึ่งก็คือจะครบแล้วนะ แต่วันนี้ซ้ำน้องอันนี้ซ้ำนะคะ ก็คือ edition สีดำก็คือโชคร้ายแหละ ต่อไป ซ้ำเฮ้ย ไม่ซ้ำ เฮ้ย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  จะหมดแล้วอะเหลืออันสุดท้ายแล้วเหรอ ไม่เร็วมากเลยอะทำไมมันเร็วจังเลยอะเอ้ยแต่สีทองมันแปลกมากเลยอะสีทองเรามีทั้งหมด 6 อัน เปิดไปแล้ว 5 ใช่ไหมคะ แต่ได้อันเนี้ย มาแค่ 3 เองอะไม่อันนี้คือแม้กระทั่งอันนี้ก็สุ่มได้ไม่ได้ด้วยเหรอ อันที่เป็น golden ticket เข้าใจมีแค่ 50 อันทั่วโลก อันเนี้ยเป็นของ rare ก็คือจะใส่มาแค่บางกล่อง แต่ว่าอันนี้มันไม่น่าจะแค่บางกล่องไงใช่ปะอันสุดท้ายของสีทองแล้วค่ะทุกคน ยังคงจะ ลิซ่าลูก เฮ้ย ได้การ์ดสีทองอีกอันหนึ่งแล้ว เฮ้ย แล้วอันนี้ข้างหลังเป็นอีกแบบ My God ฉันได้แบบตัว rare card อีกแล้ว เธอฉันได้2อัน ฉันได้จากสีทองอันนึงแล้วก็สีดำอันนึง เฮ้ย ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย นี่ขนาดว่าไม่ได้ golden ticket ยังตื่นเลยเลย บ้ามากเลยอะ เฮ้ย โชคดีโคตร อันนี้ได้ซ้ำนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็ซ้ำนะคะ แล้วก็ได้รูปอันนี้มานะคะจะเดิมทุกคนหลังจากที่เราเปิด2 edition ของเราไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ golden ticket แต่เราก็โชคดีนะเว้ย เราได้ตัวแบบตัว rare golden card ตัวเนี้ย โอเคนะ ถือว่าดวงเราก็ยังพอสมพงกันอยู่อาจจะไม่ได้เป็น1ใน 50 คนทั่วโลก ซึ่งอันนั้นมันก็คือจะโคตร super rare แบบชีวิตจะต้องทำบุญมาขนาดไหนถึงจะได้อะนะ คือเนี่ยมันซ้ำมากๆ นี่จริงๆ สีทองเกือบจะได้ตัวการ์ดเนี้ยครบแล้วนะขาดดีแค่ใบเดียวเองขาดดีแค่ใบเดียวก็คือจะครบแล้วอะไรอย่างเงี้ย สำหรับสีทองอะนะ เพราะรู้สึกว่าเหมือนได้มา 3 อันที่ไม่ซ้ำมั้ง สีดำก็คือจากสีได้แค่2นะคะ ที่เหลือซ้ำหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดใครแบบมีแล้วอยาก trade เห็นว่าแบบเฮ้ยใบนี้หนูมีแต่ว่าพี่ไม่มีหรือว่า ใบนี้พี่มีแล้วหนูไม่มีหนูอยาก trade อะไรเงี้ย ก็ inbox มาในแบบของใน DM IG ส้มได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะตอบกลับไปนะคะ แล้วเดี๋ยวนัดแนะกันเรื่องส่งของ ทุกคนเราลอง search ดูเล่นๆ คือการ์ดอันเนี้ย อีการ์ด rare เนี้ย ใน eBay อ่ะเขาขายกัน 5,800 แต่ว่าไม่รู้มีคน bid ไหม คืออาจจะตั้งราคาไว้ไง ก็ตั้งไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มาแผ่นนี้ดีกว่า แผ่นที่ทำให้เราต้องรอนานถึง 6 เดือนนะคะ ก็คือ vinyl ที่สวยมาก ก็คือสวยจริง จริงๆ เราเพิ่งทำรีวิวอันนี้ไปเหมือนแกะกล่อง unbox ไอตัวนั้นไปอะไรนะ ตัวเครื่องเล่นแผ่น vinyl นะคะ ที่เป็น edition ของลิซ่าเลยนะคะ ก็กลับไปดูกันได้นะ ก็เป็น limited edition ด้วยมีแค่แบบ 1,500 อันอะไรอย่างเงี้ยมั้ง ถ้าจำไม่ผิด แค่เลย texture ก็คือจะเป็นตัวเนื้อกระดาษเดียวกันกับตัว black edition นะคะ ก็จะแบบมีความมันมันหนืดๆที่เราชอบ มีความมันมันหนืดหนืดๆนะคะ อันนี้ก็คือ texture เดียวกันกับตัว black edition นะคะ สวยมาก โคตรจะดูหรูหราเลยเธอ แกะออกมา ทดาม ฮารุฮารามาก ไม่กล้าจับแรงเลยกลัวมีรอยขีดข่วน สวยมาก ตาสค่ะ เดิม สติกเกอร์ ว้า ว้ามีโปสเตอร์นะคะ แผ่นแรกของเรานะคะ ข้างหน้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็เขียนว่า LALISA นะคะ แบบนี้ นี่คือแผ่นที่ 1 เป็นนี่นะคะ เป็น lyric card นะคะ แต่ว่าเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะสติกเกอร์ แบบใส นะคะ ก็เป็นโลโก้มันนี่ลิซ่า LALISA ใดๆนะคะ ตัว L นะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์อีก ใครจะกล้าแปะเนาะ คือถ้าอยากแปะก็ต้องซื้อ 2 อัน อันนึงไว้แปะ อันนึงไว้เก็บงุย แล้วก็มีโปสเตอร์อันยาวอันนี้นะคะ แล้วก็อัน black เหมือนกันนะอันนู้น แล้วก็อันนี้ก็คือ LALISA เหมือนกันนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือ แผ่น A แล้วก็ B ดำทองนี่พอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบ ดูหรู ต่อไป รูปหุย กระจก กระจก หุยน่ารักมากเลยอะ อยากมีอีกอันนึงไว้พกอะคือไม่กล้าพกอะหมายถึงว่าไม่กล้าเอาอันนี้ไปพกเลย เพราะเดี๋ยวมันจะพัง โอ้ยเป็นกระจก โอ้ยน่ารัก อ่ะเรามีรูปนะคะ รูปที่หนึ่งข้างหลังก็มีรูปเหมือนกันนะคะ เป็นรูปแบบสองด้าน งี้ งี้ ค่ะ เดิม ชอบแบบการแต่งสีเขามากเลยอะมันดูแบบฟุ้งๆ สวยๆ แล้วแบบดูชวนฝันมากๆเลย ก็ชอบลุคนี้มากเลย แล้วว่าการแต่งตานี่มันสวย มันดูแบบชวิงชวังแล้วชุดก็น่ารักมาก นี่นะฮะ เดิมแล้วก็โอ้ลายเซ็นนั้นใหญ่เบ้อนะคะ ลายมือของลิซ่าเขียนภาษาเกาหลีที่เราอ่านไม่ออกหรอกนะ <laughs> อ่านไม่ออกหรอกนะ แต่ถ้าเกิดใครแบบรู้ว่าน้องเขียนว่าอะไรก็เขียนคอมเมนต์มาแบ่งปันเพื่อนๆกันได้เลยนะคะทุกคน สรุปทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ของเรานะคะ ก็คือเปิดอัลบั้มนะ Black Edition 6 แผ่น สีทอง 6 แผ่น kit 1 แผ่น แล้วก็ vinyl อีก 1 นะคะ แล้วก็ความโชคดีก็คือเราได้เป็นแบบตัว rare Golden Photo Card มา 2 อันเลย จากแบบสีทองอันนึง สีดำอันนึงนะคะ ก็ตกใจอยู่นะ หลังจากที่ได้รู้ว่า อ๋อ จริงๆ มันคือของ rare นี่หว่า ใจจริงก็อยากได้ Golden Ticket แล้วก็เชื่อว่าทุกคนต้องอยากได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ได้โชคดีได้มันไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ซื้ออัลบั้มของลิซ่าไปขอให้โชคดีนะทุกคนต้องตกใจมากแน่ๆเลยนะคะ โอเคใดๆทั้งหมดทั้งมวลนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดของการ unbox ขอให้ Blink ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe นะคะ แล้วก็มีอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนกันก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ ไปแล้วค่ะทุกคน กราบสวัสดีทุกคน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย